บทสวดอานาปานสติ กถังภาวิตาจะภิกขเวอานาปานสติ ภิกขุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กถังพหุลีกตาจัตตาโรสติปัฏฐานเนปริปุเรนติ ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ ยัสมิงสมเยภิกขเวภิกขุ ทีคังวาอัสสะสันโตทีคังอัสสะสามีติปชานาติ ภิกขุทั้งหลายสมัยใดภิกขุ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว ทีคังวาปัสสะสันโตทีคังปัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว รัสสังวาอัสสะสันโตรัสสังอัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น รัสสังวาปัสสะสันโตรัสสังปัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น สัพพกายะปฏิสังเวทีอัสสะสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า สัพพกายะปฏิสังเวทีปัสสะสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ปัสสัมพยังกายสังขารังอัสสะสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้า ปัสสัมพยังกายสังขารังปัสสะสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออก กายเยกายานุปัสสีภิกขเวตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ ภิกขุทั้งหลายสมัยนั้นภิกขุนั้นชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ กายเยสุกายัญญะตราหัง ภิกขเวเอตังวทามิ ยะทิทัง อัสสาสะปัสสาสัง ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ตัสมาติหะภิกขเว กายเยกายานุปัสสี ตัสมิงสมเย ภิกขุวิหารติ อาตาปีสัมปชาโน สติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ยัสมิงสมเย ภิกขเวภิกขุ ปีติปฏิสังเวที อัสสสิสสามีติสิกขติ ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดภิกขุย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า ปีติปฏิสังเวที ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก สุขปฏิสังเวที อัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า สุขปฏิสังเวที ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก จิตตสังขาระปฏิสังเวที อัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจเข้า จิตตสังขาระปฏิสังเวที ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจออก ปัสสัมภยังจิตตสังขารัง อัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ปัสสัมภยังจิตตสังขารัง ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับอยู่ หายใจออก เวทนาสุเวทนานุปัสสีภิกขเว ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ ภิกขุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกขุชื่อว่า เป็นผู้เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เวทนาสุเวทนานยะ ตาราหังภิกขเว เอตังวัฏามิ ยะทิทัง อัสสาสะปัสสาสานัง สาธุกังมนสิการัง ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่า เป็นเวทนาอันหนึ่งอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย ตัสมาติหะภิกขเว เวทนาสุเวทนานุปัสสี ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ อาตาปีสัมปชาโน สติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ยัสมิงสมเยภิกขเวภิกขุ จิตตปฏิสังเวที อัสสสิสสามีติสิกขติ ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดภิกขุย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า จิตตปฏิสังเวทีปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจออก อภิปปโมทยังจิตตัง อัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้า อภิปปโมทยังจิตตัง ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจออก สมาทหังจิตตัง อัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจเข้า สมาทหังจิตตัง ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจออก วิโมจยังจิตตัง อัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้า วิโมจยังจิตตัง ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออก จิตเตจิตตานุปัสสีภิกขเว ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ ภิกขุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกขุชื่อว่า เป็นผู้เห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นาหังภิกขเวมุตถสติสสะ อสัมปชานัสสะ อานาปานสติวทามิ ภิกขุทั้งหลาย เราไม่กล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้ แก่บุคคลผู้มีสติอันลืมหลงแล้ว ไม่มีสัมปชัญญะ ตัสมาติหะภิกขเว จิตเตจิตตานุปัสสี ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ อาตาปีสัมปชาโน สติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ยัสมิงสมเยภิกขเวภิกขุ อนิจจานุปัสสี อัสสสิสสามีติสิกขติ ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดภิกขุ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า อนิจจานุปัสสี ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก วิราคานุปัสสี อัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า วิราคานุปัสสี ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออก นิโรธานุปัสสี อัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้า นิโรธานุปัสสี ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออก ปฏินิสสัคคานุปัสสี อัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ปฏินิสสัคคานุปัสสี ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ธัมเมสุธัมมานุปัสสีภิกขเว ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ ภิกขุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกขุชื่อว่า เป็นผู้เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโน สติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ โสยันตังอภิชฌาโทมนัสสานัง ปหานังปัญญายะ ทิสวาสาธุกัง อัจฉุเปขิตาโหติ ภิกขุนั้นเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะเป็นอย่างดีแล้ว เพราะเธอเห็นการละอภิชฌาและโทมนัสทั้งหลายของเธอนั้นด้วยปัญญา ตัสมาติหะภิกขเว ธัมเมสุธัมมานุปัสสี ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ อาตาปีสัมปชาโน สติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เอวังภาวิตาโขภิกขเวอานาปานสติ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ เอวังพหุลีกตาจัตตาโรสติปัฏฐานเนปริปุเรนติ ทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ชื่อว่าย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ เอวังภาวิตายะโขราหุละ อานาปานสติยา เอวังพหุลีกตายะ ราหุล เมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติอย่างนี้แล้ว เยปิเตจริมกา อัสสาสะปัสสาสา ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก อันจะมีเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อจะดับจิตนั้น เตปิวิธิตาวะนิรุชฌันติ โนอวิธิตาติ จะเป็นสิ่งที่เขารู้แจ้งแล้วดับไป หาใช่เป็นสิ่งที่เขาไม่รู้แจ้งไม่ ดังนี้